สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Baaborkortaek นะคะ วันนี้เราขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงให้มันแบบเป็นโทนแบบอึมครึมนิดนึงได้ไหม เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำ reaction นะคะ เป็น trailer หนังเรื่องใหม่ของ จี ดี เอช ถ้าใครเป็นแฟนช่อง Baaborkortaek ก็จะรู้ว่านิกเป็นแฟนคลับหนังผีไทยของ จี ดี เอช มากๆ และวันนี้เขาก็กลับมาค่ะ กับเรื่อง บ้านเช่าบูชายัญ เออ ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ผู้กำกับก็คือคุณจิมโสพลที่ทำ ลัดดาแลนด์ ก็ใครๆก็น่าจะเคยดูกันแล้ว ถ้าใครเป็นแฟนหนังผีของ จี ดี เอช เหมือนนิก ก็จะเคยดู ทางลัดดาแลนด์เมื่อที่ระลึกอะไรเงี้ย คือเป็นเรื่องที่นิกชอบ หลายๆเรื่องนิกก็ชอบนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าอย่างลัดดาแลนด์เนี่ยก็ชอบรองลงมาจากแฝดเลย คือปกติแล้ว เท่าที่นิกได้มีโอกาสได้ดูภาพยนตร์สยองขวัญของ จี ดี เอช มาเนี่ย เอ่อ ถ้าที่หนึ่งในใจเลยนิกคงยกให้แฝด อืม อย่างที่นิกเคยพูดไปใน recap หลายๆ ครั้งที่เราทำ react เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องผีหรือว่า recap เกี่ยวกับร่างทรงที่ผ่านมานะ ในภาพยนตร์หนังผีไทยที่นิกชอบมากที่สุดละกัน แต่ว่าลองลงมาที่นิกจะชอบก็น่าจะเป็นลัดดาแลนด์ เพราะว่าบทมันค่อนข้างครบ คือมันไม่ใช่แค่ความน่ากลัว แต่มัน มีใน feel ของการสะท้อนให้เห็นถึงความความเป็นครอบครัวด้วย มีมันมีแฝง dramatic เข้ามา ซึ่งเราค่อนข้างชอบนะ แล้วก็บท ดีนักแสดงดี casting ดีมาก เพื่อนที่ระลึกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โดยส่วนตัวหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าเราอะแอบรู้สึกว่าเราชอบมากกว่าบางเรื่องที่ จี ดี เอช ทำอีก เพราะอะไรรู้ปะ เขาเล่นกับความขนลุกได้ดีมาก เราแทบไม่เห็นผีในเรื่องเลย แต่เราขนลุกตลอดเวลา เราเหมือนคนระแวงอะ ตอนดูเพื่อนที่ระลึกแล้วว่าแบบ เราลุ้นมากกับการดูเรื่องเนี้ย มันขนลุกตลอดทั้งการดู แต่เราแบบ เห็นผีน้อยมากนะ แต่ทุกอย่างมัน องค์รวมมันมันเล่าได้จริงอะ มันเล่าได้ feel แบบ real จริงๆ แล้วตอนเราดูเราก็อยู่ในโรงมันก็มีความแบบเสียวขาเสียวข้างๆอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่จริงๆนี่ไม่ได้เป็นคนกลัวผีขนาดนั้นนึกออกปะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาสร้างมาจากเขาโครงเรื่องจริงแหละ อย่างหลายๆคนก็เคยเห็นข่าวที่เอ่อมีการฆ่าตัวตายเด็ก ที่เหมือนบูชายัญให้กับเทพเจ้าซาตานอะไรก็แล้วแต่ที่เขานับถือ ซึ่งมัน มันเริ่มมีมาได้สักพักช่วงโควิดก็เหมือนจะมีข่าวประมาณนี้เยอะมาก หรือแม้กระทั่งเรื่องวิปลาส ไม่แน่ใจว่ามีใครแบบเคยได้อ่าน Twitter หรือเรื่องราวของวิปลาสในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งไหมที่เหมือนในครอบครัวเขาฆ่าลูกสาว เพื่อจะบูชายัญอะไร something เนี่ยแหละ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สยดสยองมากมันมันทุกอย่างมัน depend on ความเชื่อเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องนี้กันเลยว่าเรื่องเล่าบูชายัญ Official Trailer จะเป็นยังไงนะคะนำแสดงโดยพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็มิวนิษฐานะคะ แล้วก็เมื่อวานปล่อยภาพ teaser มาก็เหมือนจะเห็นพี่ต่ายเพ็ญพักตร์ด้วยก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะอยากดูแล้วจัง
กวิน หนิงว่าจะให้คุณตั้มพาคนเช่ามาดูบ้านนะ
อุ้ย
ถ้าแม่ได้ย้ายมาอยู่บ้านนี้เมื่อไหร่ เราคงได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้น
หนิงว่าคนเช่าบ้านเราเขาดูแปลกๆนะกวิน เขาเหมือนไม่อยากให้หนิงเข้าบ้านไงก็ไม่รู้อะหนิงเห็นขนอีกาที่ห้อยอยู่ตรงหน้าต่างไหม ทุกๆคืนตอนตีสี่อ่ะป้าจะได้ยินเสียงพวกนั้นอ่ะสวดคาถากำลังทำคุณไสยอะไรก็ไม่รู้นะ
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
กวิน รอยสักนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรหรอ
อุ้ย
แม่ มีคนอยู่ในห้อง
บอกมาเดี๋ยวนี้ว่ามันจะทำอะไรลูกของเรา ต้องให้ลูกตายก่อนหลังถึงตาสว่างอะฮะ
โอ้ยโอ้โห
แผลนี่มันเป็นคนทำใช่ไหมเอง มันอยู่ไหนไอ้แก่นั้นมันอยู่ไหน
ว้ายหกเมษายน หลังจากที่ดู Official Trailer แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติใหม่ของทาง พี จี ดี เอช นะ เขามีการเล่าไม่จำเจ อันนี้จะออกแนว feel แบบนึกว่า feel ที่ภาพรวมอะหลังจากที่เราดูแล้วอะเรารู้สึกว่าขาย worldwide ได้เลย มันมีความแบบมันไม่ใช่เป็นความเชื่อไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นน่ะนึกออกปะคะถ้าใครได้ดู Conjuring สาม ก็จะรู้สึกว่ามันจะมีความเป็น demon เอ่อ devil ที่เป็นแบบปีศาจที่ เป็นซาตานอะไรอย่างเงี้ย อยู่ ซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกเลยมั้งที่ตั้งแต่เราดูหนังไทยมา ที่จะมีเกี่ยวกับแบบซาตานที่จะเล่าได้แบบค่อนข้างจะแบบ energy แบบอินเตอร์นิดนึงอ่ะโอ้ หลายๆช็อตอะเนาะที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยตกใจอ่ะแล้วการเล่า dynamic ของ Official Trailer บอกเลยว่าไม่เหมือนที่ผ่านมาแน่นอนอ่ะการ cutting การเล่นกับ sound การไต่ระดับของ trailer คือแบบ ทำไมแบบเล่าได้ดีขนาดนั้นนะ คือเล่าไปสุดจนถึงอารมณ์สุดปุ๊บ ซีนเปิดไฟแช็กของพี่ต่ายเพ็ญพักตร์คือแบบจึงคือต้องหยุดดูอ่ะแล้วเท่มาก มันเป็นการตัดที่เท่อะโอ้ ดีมากอ่ะแล้วดูจาก Official Trailer แล้วก็ดูเหมือนว่าตัว อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้คือความคาดเดา ก็คือคุณมิว นิษฐาพี่เวียกับคุณมิวเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีลูกแล้วก็เหมือนจะเปิดบ้านเช่ามั้งแต่นี้ทีเนี้ยนี้ไม่แน่ใจว่าพี่ต่ายเพ็ญพักตร์เป็นแม่ของคุณเวียด้วยหรือเปล่าพี่เวียด้วยหรือเปล่า เออคือมันเหมือนแบบว่าที่มาขอเช่าเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นแบบเป็นเป็นญาติที่รู้จักหรือว่าเป็นคุณแม่จริงๆหรือว่า อาจจะไม่ใช่แบบคนในครอบครัวเลยหรือเปล่าเพราะว่าเขามีพูดถึงเกี่ยวกับแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออ หรือยังไงหรือจริงๆแล้วอะตระกูลเนี้ย พี่เวียก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเอาจริงๆมันแอบท้าทายกับความเชื่อของคนไทยนิดนึงก็เลยไม่แน่ใจว่าคนไทยดูแล้วจะอินไหมเพราะว่าตอนที่ดูร่างทรงอ่ะเราชอบไงคือเราต้องใช้เวลาตกผลึกในการแบบ ตีความของภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเพราะว่าร่างทรงเขาสอดแทรกอะไรเยอะมากใช่ปะเราใช้เวลาตกผลึกอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์พอเราได้ฟังหลายๆความคิดเห็นหรือมุมมองของ reactor ต่างๆหรือช่องอื่นเขาวิเคราะห์เนี่ยเขาก็จะแบบ เหมือนเหมือนให้มุมมองที่ดีกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าหนังมันค่อนข้างเปิดที่ทำให้เราเห็นแบบความคิดของคนหลายๆคนคือเขาน่าจะเป็นแบบโจทย์ที่เขาตั้งใจอ่ะแต่อันเนี้ยคือ คือมันไม่ได้เป็น mockumentary เหมือนครั้งที่แล้วแหละแต่ว่ามันเป็น feel แบบมันเป็น feel ที่คนไทยอ่ะไม่รู้ว่าคนไทยจะอินไหมแต่ว่าโดยส่วนตัวยังไงนี่ก็ไปดูอยู่แล้วเรื่องเนี้ย อืมหกเมษายนนะคะ คือน่าดูมากอะแบบแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเขาเล่นกันสุดนะอย่างมิวนี่คิดว่า มิวไม่น่าจะเคย เล่นภาพยนตร์หรือละครที่ออกแนวแบบรุนแรงขนาดนี้ด้วยอะ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้าง challenge ของนักแสดงมากๆไม่รู้ว่า เออนักแสดงจะถ่ายทอดออกมาเป็นยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวเราต้องไปดูกันในวันที่หกเมษายนนี้นะคะ สนับสนุนนะเพราะว่าแบบปีหนึ่งควรจะมีหนังผีของ จี ดี เอช สักแบบสองสามเรื่องเปล่าน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยคราวที่เราก็แบบมี Ghost Lab กับร่างทรงใช่ปะแล้วร่างทรงก็คือแบบอาทงอาถรรพ์เยอะมากกว่ากว่าจะได้ฉายเนาะไหนจะโควงโควิดแบบประเทศไทยได้ฉายช้ามากในขณะที่แบบเกาหลีฉายไปแล้วเงี้ยมีคนแบบ ปล่อยคลิป spoil ไปหมดแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แบบว่าอยากให้แบบมีผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับหนังผี จี ดี เอช เนาะก็ รอดูเลยค่ะ <laughs> น่าดูมาก เด็ก ก็ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะว่าดู Official Trailer แล้วรู้สึกไงกันบ้างกับตัวอย่าง บ้านเช่าบูชายัญนะคะเจอกันแน่นอนมาคอมเมนต์กันแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใน reaction ต่อของพวกเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย